อ่ะไปต่ออีกหนึ่งทีม The Infinity เพราะบุรีรัมย์ไปแล้ว Infin MVP คือใครอ่ะ MVP ใคร โอปอนปะโอ้ยสัตว์ไม่ต้องเลือกละโอปอนไปจัดมาหนักๆแต้มอยู่ที่117แต้ม 2.7 เยอะไปปะวะ 2.65 แล้วกันเพราะมี misplay อยู่ มี misplay อยู่อ่ะ อินฟิน 2.65 นะ ข้อดี secure พื้นที่ได้โคตรดี secure พื้นที่กูเขียนถูกปะกูเขียนถูกปะ secure เนี่ย อ่ะ secure พื้นที่ได้ดีแบบดีสัสๆเลย โซนดีเหี้ยๆสองอย่างนี้นะของอินฟินนะดีจัดดีแบบ กูอยากให้ทุกทีมที่ได้พื้นที่เล่นอ่ะและเล่นได้แบบอินฟินอ่ะคือจบเลยแต้มแม่งกระฉูดแน่นอน นะ อ่ะอันนี้คือแล้วก็ combo ดี combo ในที่นี้หมายถึงว่าเวลาเขาเห็น player ที่ขับผ่านพื้นที่ของเขาหรืออะไรของเขาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าการยิงของอินฟินอ่ะคือเขาไม่ได้แบบยิงแบบสเปะสปะนัดกันยิงนัดกันเล่นนัดกันอะไรนึกออกปะ อันนี้คืออินฟิน skill play ส่วนตัวดี เราเห็นนะปืนเคาะนี่คือแบบโอ้เนียนกริปนะเนียนกริปเนียนกริป อันนี้คือข้อดี ผมก็เฟรมจะพูดเสมอแม้กระทั่งอาร์ก็จะพูดเสมอว่าอินฟินเป็นทีมที่ถ้าเมื่อไหร่มีพื้นที่เล่นนะถ้าเมื่อไหร่ที่ทีมนี้มีพื้นที่เล่นน่ากลัวมาก น่ากลัวแบบจัดๆเลยเข้าไปเอาก็ยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆก็ยากขับผ่านก็ยาก ใช่มี KS ด้วย KS D KSD คือ Kill Steal แบบเราจะเห็นนะในหลายๆเกมบางที Kill Steal ไป2 Kill Steal ไป3อะไรอย่างงี้ อันนี้คือข้อดีของ Infin เราจะเห็นว่าหัวตารางเนี่ยเราก็จะมีจุดเด่นจุดแข็งเนี่ยขึ้นมาเยอะพอสมควร สิ่งที่ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเรื่องของ option แล้วก็ space คือ secure พื้นที่ดี แต่ บางทีก็ไม่ได้แบบกดทีมตรงข้ามหรือทีมอื่นๆที่แบบเข้ามาชิดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ในหลายๆเกมเนี่ยอินฟินคือมีบ้านมีอะไรก็จริงแต่โดนเกี่ยวไป1ไป2ควรจะได้ไก่กลับได้แค่ที่4ควรจะได้ไก่กลับได้แค่ที่5ที่4อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นประมาณนี้คือจริงๆถ้าเกิดเขาว่าเขาแก้เรื่องการแบบ secure พื้นที่ได้แต่ ไม่ปล่อยให้ space รอบๆหรือแบบอันเนินต่ำหรืออะไรเงี้ยคนอื่นเข้ามาเล่นเนี่ย เขาก็จะได้แต้มเยอะกว่านี้รวมถึง option ด้วยในหลายๆเกมนะเราจะเห็นว่าอย่างเกมที่ไปถ้าผมจำไม่ผิดเป็นอินฟินเนี่ยแหละนะที่ไปงัดกับ ชาร์เปอร์ปะวันนี้ปะแล้วแพ้อะผมจำถูกปะวะ แล้วโดนเก็บ3อะใช่ไหมตรงนั้นปะแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอะ option ดี space ดีอ๋อ line move ไง ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่ได้มีพื้นที่เล่นของตัวเอง แตก แตก บอกเลยว่าแตก โอกาสที่จะไปจากสมมุติจากวง 3 ไปวง 4 วง 4 ไปวง 5 เนี่ย แล้วแบบ move จาก 3 ไป 4 ไป 5 แล้วครบ 4 อยู่เนี่ย น้อยมาก อินฟินเป็นทีมที่ไม่ค่อยครบอะถ้าไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองอะคือจะไม่ค่อยครบนะ อันนี้ก็คืออินฟินประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะไปทีมต่อไปแล้วนะ โอเคไหมยูนกิวนี้พี่มีอะไรผิดพลาดไหมจะเพิ่มเติมอะไรไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เห็นน้องอยู่ในช่อง สิ่งที่ต้องปรับแก้ อ๋ออยากได้สิ่งที่ต้องปรับแก้ ก็คือแปลว่าข้อดีข้อเสียถูกต้องนะ สิ่งที่ต้องปรับแก้ โอเค คือของพวกเนี้ย ปรับแก้ได้ครับ ด้วย info ปรับแก้ได้ด้วย info นะฮะ map know how สามอย่าง จบ FW MVP คือ อ่ะบอสเซน2.7เอาไปโอ้ข้อดี option มาเลย skill play combo โอ้โห ดีจัดเลยตอนนี้ combo teamfight เราจะเห็นว่าหลักๆของ FW จะมาในแต้มเนี่ยจะมาตอนที่ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่ เออ นะ อันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนสิ่งที่ดีนะข้อเสียคือโฟกัสเซอร์ไวถ้าเมื่อไหร่ที่โดนตัด 1 ตัด 2 โอกาสรอดน้อยมาก ที่จะเข้าไปใน placement point ของ FW นะโฟกัสแล้วก็ space เออ space คือรู้นะว่ามีคนใกล้ๆ แต่ก็ปล่อย ปล่อยงัดงัดงัดคือ แต่เข้าใจได้ว่าด้วยมั่นใจ skill play อย่างเช่นเซเวนี่รู้นะว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง หนีได้ไหมหนีได้ก็ไม่หนีเหมือนเดิม เพราะเคยงัดชนะแล้ว แต่ก็มีแพ้บ้างทำให้หลาย ๆ หลาย ๆ เกมอะแต้มไม่มี เออ แต่ว่าสิ่งที่FW มีอีกอย่างหนึ่งคือแบบ work rate อะเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบเหมือนทำงานแบบทำงานหนักอะรู้ว่าเกมวันแรกเสียอะไรยังไง เขาทำงานหลังบ้านแก้กันเองสี่คน แล้วกลับมาในอีกวันหนึ่งได้แบบอุ้ยทีเด็ดเลยนะ เออ ทีเด็ดเลย หลักๆก็ประมาณนี้อ๋อ การยืนโซนแปลกๆ การยืนโซนแปลกๆ คือไม่ถึงกับแย่อะแต่ว่ามันแปลกอะเออ มันแปลก อันนี้ก็เป็น FW 2.7 นะ MVP คือ Boss Sense มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม อันนี้ FW จบนะ ทุกคนโอเคปะ Magic MVP Magic เช็คซิ่งปะเช็คซิ่งแหละเนาะเช็คซิ่ง ยิงไป35ตัว ยิงเยอะสุด ยิงแบบขาดขาดเพื่อนเลย เพื่อนยิง 23 24 23เช็คซิ่งไป35 assist 18 kill death assist อยู่ที่ 2.6 ดุจัด นะ magic อีสปอร์ต 3.5 3.5 เลย เอาไป 3.5 เลยน้องๆ teamfight ดูเหี้ยๆ option ดุเหี้ยๆ mark ไว้เลย ดีมากแล้วนี่ดีมาก line move ดีมากนะ ดีมาก การเลือก พื้นที่สุดท้ายดีมาก การเลือกพื้นที่ระหว่างทางดีมาก นะ timing ดีมาก skill play ดีมาก secure พื้นที่ดีมาก space ดีมาก KS มีให้เห็น กราฟของ mg อ่ะ ขึ้นนี่เลย แล้วก็หล่นลงมานิดนึง แล้วก็ไปต่อ อันนี้คือกราฟของ mg นี่คือกราฟของ mg ดี ก็รวมๆแล้วผมว่าดีนะ combo ไปยังนี่ combo ดีสัตว์ ไดก็ดี โอ้ ข้อดีเยอะ ข้อเสียเหรอ คือมันก็ดีหมดอะนะ ข้อเสียผมยังไม่เห็นว่ะ ข้อเสียผมยังไม่เห็นนะ magic อะ คือภาพรวมนะ ภาพรวมนะ คือจริงๆอะ20 เกม 161 แต้ม 2 ไก่ ได้แต้มเฉลี่ย 8.1 แต้มต่อเกมอะมันสูงมากแล้วนะ มันสูงมากแล้วนะ Average Rank 7.2 ก็สูงนะ Placement Point 56 ก็สูงนะ Average Placement Point 2.8 ก็สูงมากนะ Q 105 ก็สูงนะ แต่แค่ทีมที่ มันอยู่ที่หนึ่งอะ คือตอนนี้มันคือฟอร์มปีศาจ ใช่ใช่ใช่มี Error Play ถูกต้องครับ ขอบคุณมาก มี Error Play บ่อย บ่อยๆ ให้เห็น ทำให้บางทีแบบเสีย timing ไป นะ ไม่ละเอียดหรอ เอาจริงๆพี่ก็มองว่าก็ ไม่ได้ถึงกับเป็นข้อเสีย แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านี้ก็จะคะแนนก็จะพุ่งกว่านี้ คือผมมาเคยประเมินกันไว้ว่าจริงๆแล้วอะถ้าได้คะแนนเฉลี่ยเนี่ย 7.8 7.6 7.8 อะมีโอกาสได้แชมป์สูงมาก แต่ตอนนี้ค่าเฉลี่ยแม่งคือแบบ ไอ้เหี้ยพังแล้วอะ magic 8.1 Attack All Around 9.7 ไอ้เหี้ย แข่งแบบแข่งระดับสูง 9.7 อะ magic 8.1 อะเนี่ยจริงๆ madeinthailand เนี่ย 20 เกม 150 แต้มอะ 7.5 เนี่ยสูงแล้วนะ สูงแล้วนะ ถ้าย้อนไปสัก 2 ปีที่แล้วอะยังไงก็จ่าฝูงยังไงก็หัวตาราง แต่ฟอร์มตอนนี้มันไม่ใช่ แม่งปีศาจ timing ดีครับ timing ดี ใช่ AA 9.7 แต้มเฉลี่ยต่อเกม นะก็หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับ magic ไม่มีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอ่ะมันดีอยู่แล้วอ่ะ มันดีอยู่แล้วอ่ะถ้าให้เพิ่มเติมก็ใส่เรื่อง detail ในการเล่น นิดหน่อยนิดหน่อยแค่นั้นพอเลย พอเลยเพราะ info ก็มีอะไรก็มีทุกอย่างมันแบบ มันดีอ่ะ